สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 9 กรกฎาคม 2567 นะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel นะครับก็มีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องฝากทุกท่านคือเก่านะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel บ่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel สนับสนุนการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วก็คันชอบอย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้แน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางดีๆ มาฝากทุกท่าน ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel กับแคบหาเป็นแนวทางในการมาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ มาเบิ่งกันเลยครับ อาจารย์ท่านแรกนะครับ เลขอาจารย์สุราษฎร์ธานีนะครับ ให้วิ่งล่าง 5 นะครับ 2 ตัวล่าง 53 51 เลขอาจารย์สุราษฎร์ธานีนะครับ วิ่งล่าง 5 2 ตัวล่าง 53 กับ 51 แคปหน้าจอครับ โอเค ไปกันต่อเลยครับ ต่อไปเป็นเลขปู่ถมดินนะครับเพิ่นเลขปู่ถมดินเพิ่นก็หาทุนทรัพย์ในการสร้างวัดเพิ่นนะครับก็มาเบิ่งเลขปู่ถมดินกัน เพิ่นให้ 83 93 92 61 51 41 60 50 40 นะครับ นี่แต่ตัวนี้ ดังหลายครับ อาจสิหาซื้อบ่ได้แล้ว ผู้ใดได้ก็ถือว่าโชคดีเลยครับแคปหน้าจอเลยครับ เลขปู่ถมดินนะครับ ต่อไป เลขอาจารย์กายนะครับ เลขอาจารย์กาย เลขอาการจะอาจารย์กายนะครับ3ตัว3ตัวบนนะครับให้ 793 นะครับ 3 ตัวบนให้ 793 2 ตัว 2 ตัวบนล่างนะครับให้ 93 63 93 มาอีกแล้วนะครับ 93 มาอีกแล้ว 793 93 มาอีกแล้ว น่าจะไม่มีแล้วนะครับแคปหน้าจอครับ ต่อไปนะครับ เลขอาจารย์นำนะครับ เลขอาจารย์นำให้บนวิ่ง4วิ่ง4ตัวเดียวนะครับ บนวิ่ง4ตัวเดียว ก็จะมี 48 54 74 ก็อย่าลืมซื้อบนล่างนะครับ 48 54 74 อันนี้แค่เป็นแนวทางนะครับ แคปหน้าจอนะครับ ผู้ใดบ่ทำอาจารย์ใดก็อันนั้นนะครับ เอาเดี๋ยวผมให้ช้าๆนะครับ นี่ เลขอาจารย์สุราษฎร์ธานี แคปหน้าจอนะครับ เลขอาจารย์สุราษฎร์ธานีให้วิ่งล่าง5ตัวเดียว ต่อไป เลขปู่ถมดินนี่ครับ แคปหน้าจอเลยครับ ต่อไป เลขอาจารย์กายนะครับ แคปหน้าจอเลยครับ ต่อไปเลขอาจารย์นำนะครับ แคปหน้าจอครับ นี่มาเบิงนี่ครับเลขอาจารย์พระใหม่นะครับ เลขอาจารย์พระใหม่ของเดิมนะครับงวดที่แล้วเข้า3ตัวก็เลยเอามาให้ดู วิ่งบน9กับ0 3ตัวให้091 096 2ตัวบนก็91 96 วิ่งล่างให้7กับ5นี่ครับมีแล้ว7กับ5 7กับ5 2ตัวล่างก็มี70 50เดี๋ยวนะครับผมให้ดูอีกอันหนึ่งนี่ครับสาเหตุของการดังซองละแสน สาเหตุของการดังนะครับ เลขซองละแสนนี่ให้950 093 2ตัวบนล่างนะครับ93 95 สาเหตุของการดัง ก็จะมีของอาจารย์ ฉะเชิงเทรา ตัวนี้แม่นมากนะครับ อาจารย์ฉะเชิงเทราวิ่งล่าง 9 วิ่งล่าง 9 นะครับ ของอาจารย์ฉะเชิงเทรา เหมือนกันกับของอาจารย์อ้อย วิ่งล่างก็ให้ 9 เหมือนกันนะครับ แสดงว่า 9 น่าจะมาแล้ว ผมกำลังหา เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง <coughs> นี่ครับ อาจารย์บุรีรัมย์ ใครยังไม่ได้นะครับ เลขเด่นมี 1 2 3 4 2 ตัวบนก็จะมี 1 7 1 8 2 7 2 8 3 7 3 ตัวบนก็จะมี 8 1 7 8 2 7 8 2 8 8 3 7 อาจารย์บุรีรัมย์นี่เข้า 3 ตัวเลยนะครับ 3 ตัวตรงก็มี และ 3 ตัวโต๊ดก็มีนะครับ แล้วก็นี่ของอาจารย์นี เลขอาจารย์นีนะครับ มี 3 4 8 7 0 1 3 4 8 7 0 1 แคปหน้าจอครับ อันนี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ นี่ เลขอาจารย์นี ผู้ใดบ่มีเวลาก็เดี๋ยวผมก็พยายามสรุปให้ไปเรื่อยๆนะครับ ผู้ใดอยากได้อันใดก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อครับเด้อ นี่ของอาจารย์บุรีรัมย์แคปหน้าจอยังครับ โอเค ช่องน้องพิงน้องเพลง Chanel ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและติดตาม ขอให้ทุกท่าน ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 กันทุกคนนะครับ ขอให้รวยๆ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ได้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ขอบคุณครับ